อ้าวแย่งกันจับแย่งกันจับโอ้โหโอ้โหปีนหัวแล้วโหกายกรรม ขึ้นหัวไอเลย โมโม่โมโม่ อยู่บนหัวน้องไอเลย
ไอ้จับไว้จับไว้จับไว้ ไอ้ระวังมันแย่งนะ
เอาติดผมติดผม
โตแล้ว
ติดผม
โมโม่คือเจอโล โลพี่สายพันธุ์
แย่งกันจับแย่งกันจับ โมโม่โมโม่ ตรงโน้นไม่กล้ามาจับนั่ง โมโม่โมโม่ อ้าวอยู่บนหัวพี่บ้าง อยู่บนหัวพี่บ้าง เอออ้าวแฟนคลับไอ
ไอ้ขอหน่อย
ไอเพื่อนจับด้วยโน่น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 เพื่อน
ตอนนี้โมโม่กลายเป็นเสือแล้ว
แย่งกันจับ
อ้าว
หนีแล้วรำคาญเด็กแล้วมันแย่งกันจับมากรำคาญเด็กแล้วมั้งเนี่ย
น่ารัก
มันเดิน
เราให้มันเดิน พามันเดินไปนั่นดิให้มันเกาะหัว
จักรจี้อะจักรจี้
เออไม่รู้สึกว่าจับไม่ตั้งหรอกเฮ้ยน้ำลาย
แสงเข้าแสงเข้าแม่หามุมแสงไม่เข้าอ่ะเออ
ไปให้เอาอันนี้ให้คนนี้เอาอันนี้ให้คนเล่นอย่าให้มันอยู่นะ อย่าหนีนะอย่าหนี
กระรอกค่ะกระรอกโมโม่ ยังไงคะ
เคยเลี้ยงแล้ว
หนูเคยเลี้ยงเหรอฮะ โมโม่ ไอ้ลง YouTube ทำได้ไหม
ใครชอบกระรอก
ช่องพี่ไอนะ
มาแล้วครั้งหนึ่งตรงนี้
นะ
นี้เลยเคยโดนกัดมาแล้ว
กัดแล้วเหรอ
หนูเลี้ยงมาหนูเลี้ยงที่บ้านด้วยค่ะ
เหรอที่บ้านหนูก็มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วชื่ออะไร
ชื่อซาเล้งค่ะ
ซาเล้งโอ้ น้องซาเล้ง ถ่ายลง YouTube ดิลูกคนดู
กัดไปแล้ว
เหรอ
โม่งมานี่โม่งเหมือนโมโม่
กลัวเหรอโยนน้องดิโยนน้องใครโยนน้อง
เยี่ยโยน
กลัวเหรอ
แล้วอยากจะเอาน้องแล้วอยากจะเอาน้องไว้ที่คอ
กลัว
แค่นี้ก็โยนน้องแล้ว
จับใส่น้องน้องปุ๊บแป้ง โยนกลับคืนไป
จักรจี้
อย่าแก้ผม
ไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้วอยู่ไหนละ
นี่เขาอยู่นี่อยู่นี่
โอ้จักรจี้โยนใหญ่เลย
กี่ขาสั่นเหรอเห็นคลิปไอไออย่าลืมคลิปมันอ่ะมันเป็นดาราโมโม่แล้ว ดาราโมโม่นะ
โมโม่เป็นดาราแล้ว นี่เป็นดาราไหม
ทำไมลูก
ลง YouTube นะเนี่ยลง YouTube เนี่ยไปดูนะ นะ ไปดูนะเนี่ยช่องพี่ไอเนี่ยถามพี่เขาชื่อช่องอะไรเนี่ยพี่เขามีช่อง
AI
เออรู้เหรอ
AI I
ตามแล้ว เออ
พิมพ์แล้วเจอ439
ไหนไหน
อย่าไปจับหางมัน
อย่าแย่งกันจับให้น้องจับก่อนดิเออเปลี่ยนกันจับ แย่งกันจับใหญ่เลย
อย่าไปจับแมลง อย่าโยนนะไอ้ตั้ม
อย่าโยนนะคนนั้นน่ะโยนนะจักรจี้อย่าโยน
ไปเดินทางอยากให้มันถึงโมโม่
มองไม่เห็นโมโม่แล้วไปเด็กลุม เด็กลุมมองไม่เห็นโมโม่เลยเด็กลุม ถ่ายโมโม่ใกล้บ้าง
อย่าดึงมันเลย มานี่นี่มาม่ามาม่าขึ้นแบบไหนมาม่าเอาให้แบบนี้ให้แบบนี้
โมโม่เริ่มไม่ไหวแล้วโมโม่บอกไม่ไหวแล้ว
โมโม่บอก
มาหานี่
เริ่มหาที่หลบแล้ว
เอาโมโม่มานี่
ช็อตเก่าๆ ตลกตลก ช็อตเก่าๆอ่ะเข้าไปดูช็อตเก่าๆไอ้มีแต่
นี่ให้คนนี้หน่อย ให้น้องหน่อยนะ
เวลาเขา
ออมสินให้น้องหน่อยให้เจ้าของตลาด
เพียบ เพียบเลย
เร็ว
ตามเต้น
ออมสินออมสิน
ก็มี
ให้น้องเราหน่อยให้น้องเราหน่อยแป๊บอุ้ยเราเคย หนูก็เต้นงานวัด
เออ
แล้วแกก็
กรี๊ดกรี๊ดแต่ก็ชอบ
ใช่ให้คนนี้หน่อย
เอ๊ะเวลามันจะคิดมันจะไปต้องกด ไปด้วยเออ จะได้มีผู้ติดตามใหม่แน่ลงคลิปหน่อยเห็นยัง อ้าวถ่ายนี่รอๆนี่จับโยนเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้ไม่เห็นด้วยนะ
เออไปไหนกันละ มัน
ไม่ได้
จับ
ไม่เจ็บไหม ไม่เจ็บไม่เจ็บ
แสงเข้าอ่ะมุมนี้
ถ้ามันเกาะผมไม่ได้ จับหางมันจักรจี้มากโอ้โห
มันไม่กัด
จักรจี้อ่ะเป็นไงครับเป็นไงครับ
มันเกือบหล่นอ่ะ
หรอ
แม่งเนี่ยมันยังเกาะผมแขนผมได้
เป็นไงครับ
เก่งมาก
เหรอโอ้โห
มาแข่งเดินกันมาแข่งเดิน
ไง เนี่ยเพื่อนรุ่นเดียวกันชื่ออะไร
มาดิ เป็นผู้ชายแท้ๆ
เอามีแขวนคอไหมล่ะน้ำอ่ะ
พี่เอาให้มัน
แหมมันอยู่นิ่งๆมั่งเออมันอยู่นิ่งๆมั่ง
มาดิจับใส่กูหน่อยจับใส่กูหน่อย
เหนื่อยแล้วเนี่ย โมโม่เหนื่อยแล้ว
แอปน้อง
โมโม่เหนื่อยแล้ว
โอ้ยน้องอย่าดัน
โมโม่เหนื่อยแล้วเนี่ยโม่เหนื่อยแล้วกระโดดหาคนนู้นคนนี้อยากมาหาเจ้าของแล้ว
อย่าไปจับใส่หน้ากันเดี๋ยวเล็บมันยาวแล้วมันจิกหน้าเป็นรอย
เล็บยาวป่ะเนี่ยเล็บยาวป่ะ
เล็บเริ่มยาวแล้ว
เอาให้คนนี้ค่ะเอาให้คนนี้เอาให้คนนี้
พอแล้วหามมาพอแล้ว
เฮ้ยหำ
ให้คนอื่นเขามั่ง เล็บเริ่มยาวแล้วเนี่ย
ให้คนนี้ค่ะ
ไม่ใช่อันนี้เล็บที่โดนอะไร
อันนี้หนูระบายสี
ไหนไปไหนละโม่โม่โม่
นึกว่าโดนกัด อ๋อน้องอยากให้เอามาใส่อ่ะเดี๋ยว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ไม่ได้เดี๋ยว
ไปให้ไอจับก่อนแล้วกลับบ้านแล้วเร็ว
ไป
บิน
ไอแอลใส่บาหาหน้าปกเออ อ่ะหันหน้ามาตรงๆยิ้มสวยๆชอบหันหน้าข้างๆเออยิ้ม
จะให้
ผมปิดหน้าเลยอ่ะ
อย่าพึ่ง
จะได้ขึ้นปกเออเอายิ้มหันหน้ามายิ้ม เอ้ยโชว์ เออโมโม่โมโม่ตูดมาโม หมด โม่ไม่เอาหน้ามาเลยโม่
นี่มันทำอย่างนี้ อยากให้มันขึ้นหัว
อ่ะ อ่ะ อ่ะใครอยากขึ้นปกด้วยยืนข้างๆเออนั่นน่ะอ่ะ
จับไว้จับไว้
เออ อ่ะไปไปอ่ะเพื่อน ไปไหมไม่ไปมันอยู่ไง
เวลากูแก้มึงได้ไหม
ไอ้ห่ำนี่ก็จะเอาขึ้นแต่ตัวเองเอากลับบ้านไหม เอาปะ
อยาก
แสงไม่ได้ไอ้ต้องไปอยู่มุมนู้น
เอา ไม่ได้
แสงเข้า
หนูจะดึงมันไหวไหมลูก มันพลุดไปเลยนะ
จับตรงคอ ไหม
พอแย่8 นาทีแล้ว
อยากให้มันจับหัว
พอ8 นาทีแล้ว